ตอนนี้ก็ยังว่าได้สวยพี่น้องเพราะว่ามันยังบ้านแดดบ้านออก ยามร้อนทั้งสีแดดออกบัน นี่เขาก็เข้าหน้าหนาวว่าสั่นเว้ยได้ใช้เสื้อกันหนาวให้ดีตอนนี้ นี่ได้ตะไคร้ วันนี้ได้แต่ไข่เนาะ ป่วยอย่าเสียงเจ้าของ อย่าเสียงเจ้าของ เอากลางปีก็เร็วกลางปีก็ ครับ เออ แม่พินแม่ดีม นี่ก็ลูก พี่ยังกอกกุญแจรถ อ๋อ เรียบร้อยเนี่ยซึ่งอะไรยังใกล้เลย ไปออกกำลังกายเยอะ ก็จะได้มาหลายหลายยังหลายงานดอกศรีสะเกษเขา ยังหลายงานอยู่ อยู่สุรินทร์บ่ สุรินทร์บ่ไม่มี เออ อ๋อโยมเพื่อเมืองเถอะเพื่อเพื่ออะไรเพื่อทำไมทับ เพื่อเพื่ออะไรก่อนโอซีขออ๋อ อามาสุรินทร์เนาะ <laughs> มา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 
บ่กล้าทายลูกสาวบ่กล้าทายอย่าอาย
เพื่อกันหนาวเส้นหมอลำมากว่าดีเนาะ ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอามาเป็นนางเอกเลยเอามาเป็นนางเอก
ไหนยังเดี๋ยวนี้
<laughs>
ปวดเยี่ยว
โอ้
ปวดเยี่ยวแห้งวันนี้
พอดีเลย เบียดเหรอ
อันนี้ค่ะ
เบียดอยู่ใส่เนาะพ่อกับพ่อเห็นมือนี่
โอ้ย
พ่อพ่อพ่อยางเลยมือนี่
ยังเอ้ยเอ้ยเอ้ยว่ามันเอ้ยปวดเยี่ยวแห้ง อ่ะ ไม่ขอต้องยังยังก่อนใช่จริงๆก็ต้องยังก่อนนั้น แล้วก็ยังไม่ไม่ไหนก็ช่างเขาสิไม่ไหนก็ช่างเขาเนี่ย
เออ เลย
เอาเอฟซีไทยเดิมน้ำมันเลยเออคนไทยคนไทยกันไหนวะเออ
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาเงินให้น้อง
ครับครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ลูกเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับลูก ไอ้แม่เร็ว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  เหี้ยเหี่ยวแตกก่อนเลยเลย
ยืนป้าที่หลังมันเข่าโคตร
ครับ ตอนนี้กำลังแย่งมาลัยกันอย่าง ครับก็มีมาลัยแม่กุ้งนะครับแม่กุ้งเหมือนเดิม แล้วก็มาลัยบ้านต้า Official แล้วก็จะมีมาลัย บ้านพักแม่นมบ้านแม่นมยุคนเดช แล้วก็จะมีบ้านแม่บุญญพร แล้วก็จะมีของแม่พิมพ์ แม่พินนะครับแม่พินศรีสะเกษ แล้วก็จะมีแม่ดีม แม่ดีมแม่พิมพ์แล้วก็ ใครอีกมีอีก มีอีกมีอีก มีของ พี่อ้อครับของพี่อ้อ พี่อ้อ มีใครอีก มี มีพี่มิพี่มี่พี่มี่พี่มี่เกาหลี พี่มี่